มาแล้ว DJI OSMO Action สี่ Action Cam รุ่นท็อปตัวใหม่ล่าสุด เซ็นเซอร์กล้องใหญ่ขึ้น คุณภาพภาพดีขึ้น ถ่ายในที่แสงน้อยดีขึ้น เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับนี่วันนี้พาคุณผู้ชมมานอกสถานที่อีกแล้วนะครับบรรยากาศคล้ายๆกับสนามแข่งรถแบบนี้นะครับเราอยู่กันที่ Impact Speed Park นี่นะครับเป็นสนามขับรถโกคาร์ทอยู่ที่เมืองทองธานีนี่เองนะครับใครสนใจชื่นชอบกีฬาความเร็ว คุณก็แวะมาที่นี่ได้เขามีทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็รถน้ำมันนะครับให้ขับสนุกอย่างแน่นอนออกแบบสนามนี่โอ้โหดูคร่าวๆเนี่ยลายสนามเนี่ยตื่นเต้นเร้าใจมากๆ <laughs> วันนี้ได้ action กันอย่างแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่านี่ครับเขาเปิดตัวแล้ว DJI OSMO Action สี่ รุ่นใหม่ล่าสุดจาก DJI เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ไม่มีใครเดี๋ยวผมเดี๋ยวเองผมจำได้ DJI OSMO Action สาม ปีที่แล้วเปิดตัวกันเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง นี่เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม โทษนะครับยังไม่ถึงปีเลยนี่ออกรุ่นใหม่แล้วเหรอโอ้โห DJI เขาคิดอะไรอยู่เนี่ยเนี่ยตอนนี้หลายคนที่เป็นเจ้าของ DJI OSMO Action สาม นะครับเริ่มเจ็บหลังแป๊บๆขึ้นมาแล้วโอ้ย หลังเดาะ <laughs> ใจเย็นครับผมอธิบายให้เอง DJI ไม่ได้เปิดตัว OSMO Action สี่ เพื่อที่จะมาทับหรือว่ามาทดแทนรุ่น OSMO Action สาม แต่ตัวนี้มาเป็นรุ่นพี่ของ DJI OSMO Action สาม อีกทีหนึ่งเขาเป็นรุ่นสูงขึ้นครับคือขายคู่กันเลยนะ OSMO Action สาม ก็ยังขายอยู่ใครที่มีอยู่คุณไม่ต้องหลังหักคุณยังใช้รุ่นปัจจุบันอยู่แล้วก็มีรุ่นสี่เป็นตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเขาทำให้รุ่นนี้พรีเมียมมากขึ้นมีความเป็น professional มีคุณภาพสูงขึ้นก็เลยออกมาเป็นรุ่นต่อกันแบบนี้โดยในเวลาไม่ถึงปีนี่หลายคนอาจจะ ค่อยโล่งใจหน่อยนะฮะเห็นหลายคนรีวิวไม่มีใครพูดอย่างนี้นะอ่าผมพูดให้ฟังเข้าใจก่อนเลยว่าอย่าตกใจ
Okay.
OSMO Action สี่ตามมาด้วยการปรับปรุงไส้ในนะครับ body ข้างๆรอบๆตัวเขาเนี่ยเหมือนกันเลยเดี๋ยวหยิบให้ดูเดี๋ยวหยิบให้ดูนี่ตัวนี้ OSMO Action สาม ตัวนี้ OSMO Action สี่ คุณผู้ชมดูเหมือนกันไหมเหมือนกันยังกับแกะเรียกว่า dimension หรือว่าอะไรที่อยู่รอบๆตัวเนี่ยขนาดเท่ากันเป๊ะสิ่งที่แตกต่างคือไส้ในครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไส้ในเขามีอะไรแตกต่างบ้างจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่ควรเรียกว่า
Okay.
OSMO Action สี่ เพราะว่าคนเนี่ยจะใจเสียคิดว่ามาแทนรุ่นสามจริงๆรุ่นนี้ควรจะเรียกว่า DJI OSMO Action สาม Pro มากกว่า <laughs> แต่โอ้โหดูบรรยากาศแล้วเนี่ยอยู่ข้างนอกนี้ถ้าลงรายละเอียดพวกสปงสเปคนะครับ มันน่าจะเหนื่อยอากาศร้อนด้วย ขออนุญาตกลับไปพูดในห้องแอร์เย็นๆได้ไหมเดี๋ยวกลับไปที่สตูดิโอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวขอวิ่งไปกลับไปที่สตูก่อน โอ้ยมีวิ่งเลยด้วยกลัวไม่เหนื่อย <laughs> กลับเข้ามาอยู่ในสตูแล้วนะครับก็อากาศเย็นสบายแล้วก็ลงรายละเอียดกันได้ครบๆเลยอย่างแรกที่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูคือผมจะเอาตัว OSMO Action สาม มาเปรียบเทียบให้ดูกันทุกมุมเลยนะครับผมจะถ่ายให้ดูหลายๆมุมถ้าเราดูมุมหน้าตรงของ Action สาม กับ Action สี่ จะสังเกตว่าขนาดของเขาเท่ากันเป๊ะเลยมีต่างกันเล็กน้อยเลขสามสีส้มเลขสี่สีแดงแล้วก็สังเกตเข้าไปในรูของเลนส์นะครับเลนส์หน้ากล้อง OSMO Action สี่ เลนส์หน้ากล้องจะมีขนาดใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะอย่างเช่นในตัวกระจกที่เป็น Protective Lens เนี่ยด้านนอกนี่นะครับถ้าเป็น Action สาม เขาก็จะเป็นขอบสีเงินๆหน่อยส่วน Action สี่ ก็จะเป็นขอบสีดำดูด้านบนฝั่งที่เป็นปุ่ม Record ปุ่ม Record จากสีส้มก็เป็นสีแดงแล้วก็มีรูลำโพงที่แตกต่างกันเล็กน้อยด้านข้างซ้ายขวาสองข้างเหมือนกันเป๊ะแล้วก็มาต่างกันอีกทีนึงตอนด้านใต้ท้อง OSMO Action สาม จะมีแผ่นยางกันกระแทกอยู่นะฮะไว้สำหรับแนบสนิทกับตัว Quick Release ส่วน OSMO Action สี่ ไม่มีแผ่นยางแล้วแล้วเขาทำยังไงเขาไปเพิ่มความหนาของแผ่นยางในตัว Quick Release ของรุ่น Action สี่ แทน ซึ่งก็จะทำให้ชิ้นส่วนมันลดน้อยลงหนึ่งชิ้นแทนที่จะมีทั้งสองฝั่งมีฝั่งเดียวพอหนาหน่อยจบนอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับขออนุญาตดูข้อมูลในโทรศัพท์มือถือเพราะว่าตัวเลขเยอะเหลือเกินเริ่มต้นที่หน้าจอสีหน้าจอทั้งสองด้านด้านหน้า
Okay.
หนึ่งจุดสี่ นิ้วทัชสกรีนเหมือนเดิมหน้าจอด้านหลัง สองจุดสองห้า นิ้วทัชสกรีนเหมือนเดิมนะครับขนาดเท่าเดิมเป๊ะน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัมผมว่าน้ำหนักไม่ต่างกันเท่าๆกันนะฮะยกดูแล้วไม่ต่างกันแบตเตอรี่ก็ยังเท่ากันครับแบตเตอรี่ความจุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนาน หนึ่งร้อยหกสิบ นาทีแล้วก็ OSMO Action เนี่ยถือเป็น Action Cam ที่ทำงานในสภาวะอุณหภูมิต่างๆได้ดีมากเอาพูดถึงเรื่องอุณหภูมิร้อนก่อนเขาสามารถทำงานในอุณหภูมิร้อนในระดับ สี่สิบห้า องศา ซี ได้ก็ถือว่าทนร้อนได้ดีพอสมควรแล้วอุปสรรคอย่างหนึ่งของกล้อง Action Cam คือเวลาเราไปใช้งาน outdoor มันจะ heat ง่ายมากถ้าเป็นเทียบกับคู่แข่งยี่ห้ออื่นๆแต่ OSMO Action เนี่ยตั้งแต่รุ่นสามละมาจนถึงรุ่นสี่เนี่ยผมว่าข้อดีนี้ยังอยู่ก็คือเขาอะจะค่อนข้าง heat ได้ยากจะอึดถึกทนกว่าคู่แข่งของเขาซึ่งตรงนี้หลายคนที่ใช้เป็นประจำจะรู้ดีว่าเออการที่ถ่ายๆเนี่ยบางทีนะใส่ไว้บนมอเตอร์ไซค์วิ่งไปเนี่ยตากแดดวิ่งไปเนี่ยถ่ายๆไปเนี่ยก็ heat ได้ทั้งๆที่ลมพัดนะเออ แต่ตัวนี้เนี่ย heat ยากแล้วก็อึดทนความร้อนได้ดีกว่า แม้กระทั่งอากาศหนาวมากๆ บางคนถือไปเที่ยวนะครับ ไปเล่นสกีไปเล่นในหิมะติดลบอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็สามารถทนอุณหภูมิติดลบได้ถึงลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียสเลย โอ้โห ถ้าเป็นอากาศเย็นจัดๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตเตอรี่ freeze เลยนะครับ มันสามารถทำงานได้ ต่อมาแบตตัวนี้ก็ยังสามารถทำ
Okay.
fast charging ได้ด้วยนะครับ แบตหมด คุณชาร์จในเคสแบตเตอรี่ของเขาที่อยู่ในชุด Adventure Combo นะครับ ใช้เวลาชาร์จแค่ ห้าสิบ นาที แบตก็จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกลับมาใช้ต่อได้ สิ่งที่เหมือนกันพูดไปแล้ว สิ่งที่แตกต่างกันบ้างดีกว่า OSMO Action สาม กับ OSMO Action สี่ ต่างกันอย่างไรอ่าเริ่มต้นที่การกันน้ำก่อน Action สาม กันน้ำลึก สิบหก เมตร Action สี่ กันน้ำได้ลึกกว่าครับ ได้ถึง สิบแปด เมตร ลึกลงไปอีก สอง เมตร นี่ ถ้าคุณดำน้ำลงไปปุ๊บ มันยังไม่สุด คุณไปได้อีก สอง เมตร ถ้าคุณใช้ Action สี่ <laughs> แล้วก็พอลงไปใต้น้ำเนี่ยนะฮะ ตัว Action สี่ สิ่งที่เพิ่มมาก็คือเขาจะมี Color Temperature Sensor ซึ่งจะเป็นเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจวัดว่าเราลงไปในน้ำแล้ว เขาจะปรับ Color Temp หรือว่า White Balance ของกล้อง เพื่อให้สีของใต้น้ำเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เพราะปกติถ้าเราจากแสงปกติเราโดดลงไปใต้น้ำเลย มันจะอม blue มันจะเป็นสี blue blue เป็นสีเทาๆ ซีดๆหมดเลย มันต้องเติมเหลืองเติมแดงเข้าไปนิดหนึ่ง มันถึงจะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้มาเลย ถัดมาก็เป็นสเปคที่อยู่ไส้ในละ เอา Action สาม ออกไปก่อนนะครับ Action สี่ นะฮะ ได้รับการอัปเกรดขนาดของเซ็นเซอร์ให้มีขนาดใหญ่ยิ่งขึ้น นี่แหละครับที่คือเหตุผลที่บอกว่า DJI ยังคงขายทั้ง สอง รุ่นอยู่นะครับ DJI OSMO Action สาม ก็ยังขายอยู่เป็นรุ่นราคาประหยัดลงมา แล้วตัวนี้เป็นรุ่นสูงขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่ง มีสเปคที่ดีกว่า นั่นก็คือเซ็นเซอร์เขาใหญ่กว่านั่นเองอ่าให้ดูขนาดเซ็นเซอร์ OSMO Action สาม ใช้ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว ในขณะที่ OSMO Action สี่ เซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นเป็น หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม นิ้ว ตัวเลขมันน้อยลงนะ แต่มันใหญ่ขึ้น <laughs> เพราะว่ามัน หนึ่งจุดสาม ไง หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม มันก็เลยใหญ่ขึ้น พอเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นเป็นยังไงครับ คุณภาพภาพนิ่ง คุณภาพวิดีโอก็จะดีขึ้น ถ่ายในที่แสงน้อยก็รับแสงได้มากขึ้น การที่เซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นเนี่ยได้คุณภาพที่ดีขึ้นแน่นอน เขาถึงได้วางรุ่นนี้เป็นรุ่นที่พรีเมียมขึ้นไปอีกหนึ่ง step ในคุณสมบัติในการถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายได้ สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกัน Slow Motion ถ้าเป็น โฟร์ เค ก็ได้ สี่ เอ็กซ์ ถ้าเป็น Full เอช ดี ก็ได้สูงสุด แปด เอ็กซ์ สเปคเนี่ยคล้ายๆกันเลย แต่ว่าคุณภาพภาพจะดียิ่งขึ้น พอเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นเนี่ย pixel size ที่จะรับแสงในเซ็นเซอร์กล้องเนี่ยมันก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นด้วย ตอนสมัย OSMO Action สาม Pixel Size เขาคือ หนึ่งจุดหก ไมครอน พอเป็น OSMO Action สี่ Pixel Size ก็จะกลายเป็น สองจุดสี่ ไมครอน ใหญ่มากขึ้น รับแสงรับรายละเอียดได้ดีมากขึ้น เรื่องของ bitrate นะครับ ก็มีการปรับให้สูงขึ้นด้วย Action สาม bitrate หนึ่ หนึ่งร้อยสิบ เมกะบิต per sec ในขณะที่ OSMO Action สี่ เพิ่ม bitrate เข้าไปอีกครับ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ เมกะบิต per sec bitrate สูงขึ้น เนื้อวิดีโอจะมีรายละเอียดและมี detail เยอะขึ้นอย่างแน่นอน เดี๋ยวทำภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ถ่าย สอง กล้องพร้อมๆกันนะ Action สาม กับ Action สี่ ในสภาพแสงต่างๆ ให้คุณได้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงน้อยตอนกลางวันหรือว่าย้อนแสงอะไรเงี้ย เดี๋ยวทำให้ดูในหลาย ๆ รูปแบบ แล้วก็ลองเปรียบเทียบดู จะเห็นได้เลยว่าคุณภาพดีขึ้นจริงๆ คุณสมบัติอื่นๆนะครับหรือว่าฟีเจอร์อื่นๆอาจจะมีชื่อหรือมีตัวเลขคล้ายๆเดิมใน Action สาม แต่เชื่อได้ว่าทุกอย่างเนี่ยได้รับการ Optimize ให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบ สิบ บิตนะครับ หนึ่งพัน ล้านสี โดยที่รองรับการถ่ายแบบ D-Log M นะครับแล้วเอาไปเกรดสีเพิ่มได้ ตัวนี้ผมว่า detail ของเนื้อภาพดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของมุมภาพหรือว่า เอฟ โอ วี นะครับอันนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศาเท่าเดิม แล้วก็ระบบกันสั่น Rocksteady เวอร์ชันเดิม สามจุดศูนย์ แต่กันสั่นดีกว่าเดิมนะครับก็คือมีการปรับปรุง Optimize ในตัวการ crop เข้าไปนะครับทำให้มันสามารถกันสั่นได้ดีกว่าเดิม หรือแม้กระทั่ง สามร้อยหกสิบ องศา Horizon Steady นะครับตัวนี้ก็ยังล็อกตำแหน่งแนวเส้นขอบฟ้าให้ได้ดีเหมือนเดิมนะฮะอุ้ยของเดิมก็ดีอยู่แล้ว ของเดิมนี่ตีลังกาอย่างนี้ ภาพยังไม่ตีลังกาเลยคุณ <laughs> เพราะฉะนั้นตัวนี้กันสั่นได้ดีกว่าเดิม ผมว่าดีขึ้นแล้ว ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนี่อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมที่แตกต่างจาก OSMO Action สาม ก็คือ Action สาม จะใส่ Memory Card ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก แต่ OSMO Action สี่ จะใส่ Memory Card ได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก นี่ อันนี้ก็มืออาชีพก็สามารถใส่เมมใหญ่ๆได้ แล้วก็ถ่ายรวดเดียวยาวๆได้เลยนะครับ ถือว่าตัวนี้ก็อัปเกรดมากขึ้น ถ่ายแนวตั้งได้ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง ซึ่งทำได้ดีอยู่แล้ว
Start recording.
เอางี้เดี๋ยวเราไปทดสอบกลับไปภาคสนามอีกรอบหนึ่งไปลองใช้ดูนะครับว่าเขาดีขึ้นแค่ไหน ไปวิ่งกลับไปที่สนามโกคาร์ท เอาละเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานจริงดูนะครับ DJI OSMO Action สี่ นะครับว่าคุณภาพภาพของเขาเป็นยังไงบ้าง และเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับตัว OSMO Action สาม ให้ดูด้วยนะครับ แต่อันดับแรกเดี๋ยวผมจะลงไปขับรถโกคาร์ทแล้วก็ลองติดตั้งกล้องในมุมต่างๆนะครับ ให้คุณผู้ชมดูว่าคุณภาพภาพของ DJI OSMO Action สี่ นะครับจะสวยงามแค่ไหนทำภาพได้ดีแค่ไหนไปดูกันครับ ข้อดีอย่างแรกของ DJI OSMO Action สี่ นะครับ ซึ่งมีมาตั้งแต่ OSMO Action สาม แล้วก็คือเขาเป็นกล้อง Action Cam ที่ทำงานเร็วมาก เวลาคุณเอาไปใช้งานตามสถานที่ต่างๆนะครับ คุณไม่ต้องกดเปิดเครื่องแล้วถ่าย คุณกดถ่ายเลยครับนี่ฮะใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง วินาทีกว่าๆ เขาก็จะพร้อม record ภาพให้คุณทันทีเลยเห็นไหมฮะ เร็วมากๆ มันทำให้เราคล่องตัวในการใช้งานมากๆครับ สเปคความละเอียดสูงสุดของ DJI OSMO Action สี่ นะครับเขาถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียดสูงสุด สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ แต่เนื่องจากคลิปรีวิวของเราเนี่ยเป็น Full เอช ดี เพราะฉะนั้นผมจะถ่ายแยกต่างหากทำเป็นคลิปสั้นๆ แล้วอัพแยกต่างหากนะครับ ใส่ไว้ใน description หรือใส่ไว้ในคอมเมนต์ คุณผู้ชมที่อยากรู้ว่าคุณภาพของภาพเขาแบบเพียวๆเลยนะครับ แบบถ่ายเป็น raw footage เลยออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวทำไว้ให้ดูนะครับ
Okay.
ส่วนในระหว่างที่เราขับโกคาร์ทเนี่ยเราก็จะลองภาพหลายๆรูปแบบให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น time lapse ก็ถ่ายให้ดู แล้วก็มี slow motion ด้วย slow motion เนี่ยถ้าบน Full เอช ดี เขาทำได้ถึง สองร้อยสี่สิบ เฟรมนะครับ เดี๋ยวมีให้ดูด้วยนะครับ เราติดตั้งกล้องอยู่บนรถคาร์ทเนี่ยนะครับ บางจังหวะก็อาจจะมีแรงกระแทกมีแรงสะเทือนเยอะหน่อย ตรงนี้ได้ลองเลยครับ Rocksteady สามจุดศูนย์ กับ Rocksteady Plus นะครับ ได้ลองเลยว่ากันสั่นดีแค่ไหนดูเลยครับ ระบบ Horizon Steady นะครับของ DJI OSMO Action สี่ นะครับ เราจะสามารถทำได้ สอง โหมดด้วยกัน อันแรกคือ Horizon Balance ซึ่งถ้าเราเอียงไม่เกิน สี่สิบห้า องศานะครับ มันจะรักษาเส้นแนวขอบฟ้าเอาไว้ให้เราเนี่ยอย่างเงี้ยเอียงไม่เกิน สี่สิบห้า องศานะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือ Horizon Steady อันนี้คือคุณจะหมุนเยอะแค่ไหนก็ได้ หมุนรอบเลยตีลังกาเลยยังได้นะครับ แล้วเดี๋ยวดูภาพที่ออกมานะครับ ผมนี่ยืนพูดตรงๆ เส้นขอบฟ้าตรงแนว โดยที่มุมภาพไม่หมุนเลย ใกล้เกิน ได้ได้ได้ DJI OSMO Action สี่ นะครับ ถ่ายแนวตั้งก็ได้ด้วย ยิ่งถ้าคุณใส่เคส Protective ของเขานะครับ เวลาคุณเปลี่ยนตัว Quick Release เนี่ยมาล็อกเป็นแนวตั้งก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะถือถ่ายแบบเอียงๆแบบนี้ของผมก็ได้นะครับ พลิกกลับมาเป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็ผมบันทึกภาพอยู่ตอนนี้ ให้คุณผู้ชมฟังเสียงไมโครโฟนที่ติดอยู่ในตัวกล้องด้วย รุ่นนี้นะครับมีการออกแบบตำแหน่งของไมโครโฟนใหม่นะครับกับรูรับเสียงไมโครโฟน ซึ่งจะทำให้เก็บเสียงที่เราพูดอยู่เนี่ยนะครับกับเสียงบรรยากาศได้ดียิ่งขึ้นอลองฟังคลิปนี้ดูเป็นตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างเสียงไมค์ของ DJI OSMO Action สี่ ครับ อยู่ในสนามโกคาร์ทมีรถโกคาร์ทวิ่งผ่านด้วยเป็นไง เสียงบรรยากาศโอเคไหมครับ หลังจากดูประสิทธิภาพของ DJI OSMO Action สี่ กันไปแล้วนะครับ คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะเปรียบเทียบนะครับว่าคุณภาพภาพที่แตกต่างกันของ OSMO Action สาม กับ OSMO Action สี่ จะต่างกันอย่างไร ในเมื่อตัว สี่ เนี่ยมีเซ็นเซอร์รับภาพที่มีขนาดใหญ่ขึ้น รับแสงได้ดีขึ้น วิธีการเปรียบเทียบก็ต้องทำแบบนี้ครับ เราต้องอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพรศักดิ์สองแสง ก็คือมีสองแสงคือตรงอย่างตรงนี้เป็นที่กลางแจ้งโล่งๆเลยนะฮะแสงสว่างมากแล้วก็ด้านในเป็นที่ร่ม ถ้าคุณถ่ายในที่ที่มีสองแสงแบบนี้เนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่า OSMO Action สาม ในส่วนที่เป็นส่วนมืดจะค่อนข้างมืดกว่า OSMO Action สี่ จะเฉลี่ยแสงในส่วนมืดได้ดีกว่า เดี๋ยวผมเดินเข้าไปข้างในให้ดู ผมเข้าไปในร่มแล้วคุณจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับอ่ะลองดู ฟับนี่ผมอยู่ในร่มเห็นไหมฮะลองเปรียบเทียบดู OSMO Action สาม จะมืดกว่าหน่อยหนึ่งในขณะที่ OSMO Action สี่ จะสว่างมากกว่าเห็นรายละเอียดเยอะกว่า ยกตัวอย่างอีกหนึ่งสภาพแสงนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ในอาคารนะครับเป็นที่ร่ม แล้วก็ด้านนอกเนี่ยจะนอกกระจกออกไปเนี่ยก็จะเป็น outdoor นะครับเป็นบรรยากาศกลางแจ้ง ถ้าคุณดูภาพเปรียบเทียบทั้ง สอง กล้องนะครับ OSMO Action สาม กับ OSMO Action สี่ นะครับจะเห็นได้เลยว่าทางฝั่ง OSMO Action สาม เนี่ย ฝั่งภายนอกนะครับที่เป็นด้านนอก outdoor เนี่ยจะ burn ไปเลย เพราะว่าเขาพยายามเร่งแสงขึ้นเพื่อให้คนที่อยู่ภายในอาคารเนี่ยหน้าสว่างขึ้น ในขณะที่ OSMO Action สี่ หน้าคนที่อยู่ภายในอาคารก็ยังสว่างพอใช้ได้ แต่ยังคงเก็บ detail ของข้างนอก ให้เห็นขอบฟงขอบฟ้านะครับยังมี detail อยู่บ้าง คือไม่ได้ burn จนกระทั่ง background ละลายหายไปเลยนะครับ นี่ถือว่าการเฉลี่ยแสงของ OSMO Action สี่ ทำได้ดีกว่ามากๆ เปรียบเทียบกันสั่นสองรุ่นไป
วิ่ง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  วิ่ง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 ไป
เป็นไงครับ คุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าเซ็นเซอร์รับภาพที่ใหญ่ขึ้นของ DJI OSMO สี่ นะครับ ให้คุณภาพภาพที่ดีกว่า OSMO Action สาม อย่างชัดเจน คือเปรียบเทียบให้เห็นได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ เพราะว่าเขายังขายทั้ง สอง รุ่นนี้อยู่ รุ่นนี้ราคาย่อมเยาวกว่าหน่อยนึง รุ่นนี้ราคาสูงขึ้นพรีเมียมกว่าคุณภาพสูงกว่า เลือกเอานะครับว่าจะเอาตัวไหน เดี๋ยวจะบอกราคา แต่อยู่ข้างนอกนานแล้วร้อน ขอกลับไปบอกราคาที่สตูดิโอได้ไหมครับรอแป๊บหนึ่งวิ่งไปสตูดิโอก่อน
Okay.
วิ่งกลับเข้ามาที่สตูอีกรอบนึง เพื่อที่จะมาบอกราคา <laughs> วิ่งไปวิ่งมาทำไมให้เหนื่อยเนี่ยจริงๆตากแดดแถวนั้นหน่อยถ่ายก็จบแล้วนะ <laughs> ทำทำไมหลายรอบก่อนที่จะไปบอกราคาผมสรุปความแตกต่างแบบสั้นๆให้เปรียบเทียบระหว่าง OSMO Action สี่ กับ Action สาม ให้ดูอีกทีหนึ่ง OSMO Action สี่ มีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่านะครับหนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม นิ้วกันน้ำได้ลึกกว่า สิบแปด เมตร ใส่เมมได้เยอะกว่า ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็จัดการความร้อนได้ดีขึ้นกันสั่นดีขึ้นระบบการทำงานของตัวเครื่องเสถียรมากขึ้นนี่คือความแตกต่างของ OSMO Action สี่ ที่ทาง DJI ตั้งใจจะให้มันมีความพรีเมียมขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งจึงทำให้ราคาของ OSMO Action สี่ นะครับสูงกว่า Action สาม เขาขายคู่กันนะเขาไม่ได้มาแทนที่กันเขาขายคู่กันเลย OSMO Action สี่ จะมีราคาสูงขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับซึ่งถือว่ายังไม่แพงอยู่บอกราคาเลยครับ OSMO Action สี่ มี สอง ชุดให้เลือกคือชุด Standard Combo ชุด Standard Combo เนี่ยจะมีเคส Protective มีตัว Quick Release หนึ่ง อัน แล้วก็แบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท กับชุดใหญ่ของเขานั่นก็คือชุด Adventure Combo นะครับซึ่งจะมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มขึ้นมามี Extension Rod ที่ยืดได้ หนึ่งจุดห้า เมตร ให้มาด้วย หนึ่ง อัน มีเคสแบตเตอรี่พร้อมกับแบตเตอรี่เพิ่มมาอีก สอง ก้อน เป็นแบต สาม ก้อนพร้อมเคสชาร์จ แล้วก็เพิ่ม Quick Release ให้อีก หนึ่ง อันนะครับ เอาไว้ใช้งานได้ สอง ตำแหน่งเลย เซตนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ถ้าเห็นราคาเปรียบเทียบแล้วคุณจะรู้เลยว่าอ่ะ Action สาม ก็จะมี สอง รุ่น สอง ราคา แล้วขยับขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะเป็น Action สี่ สอง รุ่น สอง ราคาเหมือนกัน ทีนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณแล้วครับว่าคุณอยากได้คุณภาพภาพระดับไหน หรืออยากจะได้รุ่นที่พรีเมียมกว่าแค่ไหน แล้วก็เลือกเอาเลยว่าจะซื้อรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ก็ได้เหมือนกันเลย เขาจะขายทั้ง สาม และ สี่ ไปจนถึงปีหน้าเลย หาซื้อได้ที่ไหน ไปซื้อที่ร้านเพื่อนผมเลยเทพแก๊ดเจ็ตนี่พิมพ์เลยครับเทพแก๊ดเจ็ต ดอท คอม หรือว่าสั่งทาง Lazada Shopee Official Shop ของเขาก็ได้นะครับ บริการส่งถึงที่บริการหลังการขายดีเยี่ยมเลย